ค่ะอาจารย์วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันนะคะ ในโอกาสที่อาจารย์ได้รับรางวัลศูนย์วิจัยเฉพาะทางดีเด่นนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะอาจารย์แนะนำศูนย์วิจัยนิดนึงค่ะ
ค่ะ ขอแนะนำบุคลากรก่อนนะคะ ดิฉันอาจารย์จันทรพร ผลากรกุล อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเคมี คณะวิศวกรรมศาสตร์ และหัวหน้าศูนย์วิจัยผลิตภัณฑ์และพลังงานหมุนเวียนค่ะ
ดร.สิริพันธ์ โสบานบัว นักวิจัยหลังปริญญาเอกค่ะ
ครับ ผมดรพีรวัตร คงเกลี้ยงนะครับ นักวิจัยหลังปริญญาเอกครับ
เห็นมีอีกหลายท่านนะคะ เกือบสิบคนเลยนะคะ ที่อยู่ในศูนย์วิจัยนี้
ค่ะ
ศูนย์วิจัยทำเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
ในศูนย์วิจัยตอนนี้ที่เรากำลังมุ่งเน้นก็คือพัฒนา ตัว Circular Economy นะครับ เพื่อเข้าสู่นโยบายของรัฐที่เป็น บี ซี จี Model อะครับ
จริงโมเดลค่ะ
ครับ
แล้วมีผลงานอะไรที่กำลังทำและโดดเด่นอยู่ในตอนนี้คะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นการใช้ในส่วนของพวกจุลินทรีย์นะคะมาเพื่อมาใช้ในการบำบัดของเสียค่ะในในจากกระบวนการผลิตจากโรงงานหรือจากแหล่งอุตสาหกรรมต่างๆค่ะเพื่อที่จะผลิตพลังงานใหม่ นำไปหมุนเวียนใช้ค่ะ
แล้วอย่างนี้แบ่งกันทำงานยังไงบ้างคะ
ในส่วนของรูปแบบการทำงานนะครับ เหมือนที่เราได้รับหน้าที่ก็คือหนึ่งก็คือหลักๆเลยก็คือจะเป็นรับผิดชอบโครงการที่เราได้เขียนขอโครงการมาจากภาครัฐหรือหน่วยงานภายในจากมจพเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าที่หลักๆที่นักวิจัยหลังปริญญาเอกต้องทำ อ่า ต่อไปหน้าที่ที่สองก็คือจะเป็นดูโครงสร้างพื้นฐาน เช่นเครื่องไม้เครื่องมือในห้องปฏิบัติการหรือสารเคมี หรือเช็คสารต่างๆที่ใครที่จะใช้หรือเอาไปทำในการทดลองต่างๆ เราก็เหมือนว่าดูเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านภายในห้องปฏิบัติการ แล้วก็หน้าที่หลักๆ หน้าที่ที่สามก็คือจะเป็นดูแลรุ่นน้อง ก็คือในที่นี้จะเป็นรุ่นน้องบัณฑิตศึกษาที่เป็นระดับปริญญาเอก หรือน้องปริญญาโท หรือว่าน้องที่เป็นระดับปริญญาตรีที่เข้าสู่กระบวนการการทำวิจัยนะครับ ก็คือเราจะช่วยดูแลน้องๆเพื่อให้งานวิจัยส่วนนี้ ดำเนินการไปได้ครับ
แล้วการทำงานในรูปแบบศูนย์วิจัยเนี่ยมีความแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างคะ
ก็เดิมจากการที่เราทำงานนะคะภายใต้โครงการวิจัยที่เราได้รับมอบหมายเพื่อที่จะดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายของที่เราตั้งไว้นะคะแต่ถ้าอยู่ภายใต้ศูนย์การวิจัยก็จะมีการประยุกต์ใช้นะคะในงานวิจัยจากอาจารย์หลายๆท่านนะคะมาเพื่อที่จะให้เกิดเป็นนวัตกรรมนะคะเพื่อที่จะผลักดันให้นวัตกรรมนั้นนะคะเพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ของศูนย์วิจัยค่ะ
อยากทราบเหตุการณ์หรือสถานการณ์นะคะที่ยังคงมีความประทับใจหรือว่าติดอยู่ในใจอยู่ตอนนี้ค่ะ
ในช่วงปีปีที่แล้วนะคะที่เราได้รับทุนจากองค์กรนานาชาติ เอ่อ เอ ยู เอ็น SEEDNet
ค่ะ
Association Network of ASEAN Universities ซึ่งภายใต้โครงการของไจก้าอีกทีหนึ่งนะคะร่วมกับ
ค่ะ
University of Laos กับ University of Kitakyushu แล้วก็
อืม
บุคลากรทุกท่านเลยในศูนย์มีส่วนร่วมตั้งแต่ระดับอาจารย์ postdoc ปริญญาเอกปริญญาโททุกคนมีส่วนร่วมในโครงการก็แสดงให้เห็นความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็
ค่ะ
ความสามารถในด้านการวิจัยแล้วก็ความสามารถในการสื่อสารในระดับนานาชาติอันนี้ก็เป็นความประทับใจของพวกเราค่ะ
ตั้งเป้าให้กับศูนย์วิจัยในอนาคตของเรายังไงบ้างคะ
เราตั้งใจว่าจะต้องเตรียมความพร้อมด้าน Infrastructure เนี่ยให้พร้อมมากขึ้นเพื่อที่จะตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรม ได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ต้องรักษาความพร้อมของ Infrastructure ให้พร้อมอยู่เสมอค่ะ
คำถามสุดท้ายค่ะ ขอสามคำให้กับมจพค่ะ
อ่ะสร้างโอกาส
ให้พื้นที่ค่ะ
ส่งต่อโอกาสให้ Next Gen ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ